ดีไซน์ทีวี
เ
พี่ขาตั้ง
เกิดเหตุการณ์ครับ
ดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นคะดีไซน์
พี่เขาลืมเอาขาตั้งครับ เป็นผู้หญิงครับ
มอไซค์ข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มอไซค์ข้างหน้าลืมเอาขาตั้งลงนะทุกคน
ไปตามไปเร็ว
ตอนนี้ เราก็เลยคุยกันว่าเราจะบอกเขาได้ยังไงดี ถ้าเราบีบแต่เขาก็จะตกใจอีกว่าเราบีบอะไรใช่ไหม
แล้วเขาเลี้ยวแบบนี้เขาน่าจะแสลบแน่เลย
เออใช่ไหมถ้าเขาเลี้ยวเขามีสิทธิ์รถล้มได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะบอกเขายังไงอะ
เอ้าเราจะบอกยังไงอ่ะ
ขาตั้ง
แล้วเราบอก
ตะโกนอยู่ในรถเขาจะได้ยินไหมอะ
เอ้
ตามไม่ทันด้วยดีไซน์ขี่เร็วด้วยอะ
ย
โอ
โอ้ย้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราต้องตามให้ทันแล้วก็เปิดกระจกตะโกนบอก
มอไซค์ขี่เร็วด้วยนะทุกคนอัน หนูเปิดกระจกรอเลย อ่ะหนูลองตะโกนบอกไปดิ
ขาตั้ง
ขาตั้งค่ะ
ขาตั้งค่ะ
เขาไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยินน่ะจะทำยังไงอะ
ขาตั้งค่ะ
ทำไมดีไซน์ไม่บอกเขาว่า
นี่ไงนี่ไงเลี้ยวใกล้แล้ว
ขาตั้งค่ะ
เขาไม่ได้ยินหนูก็พูดดีๆพี่คะขาตั้งค่ะ
ทำไมดีไซน์ไม่พูดว่าพี่
พี่คะขาตั้งค่ะ
เขาไม่ได้ยินอ่ะทุกคน นี่นะมอไซค์คันข้างหน้านี่นะ ดีไซน์พยายามบอกแล้วนะแต่เขาไม่ได้ยินทำไงดีเอาลองอีกรอบนึงใกล้แล้ว
พี่คะขาตั้งค่ะ
ไม่ได้ยิน ไม่เป็นผลอยู่ดี โอ้ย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 จะทางโค้งแล้วจะทางโค้งแล้ว
เฮ้ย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 
พี่เขา
พี่ พี่ พี่ขาตั้ง
เขาเลี้ยวขวาเขาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานั่นไงเขามีคนบอกแล้วมีคนบอกเมื่อกี้คนข้างถนนบอกเขาใช่ไหมคะ มีคนตะโกนบอกเขานะทุกคน ดีไซน์พยายามตะโกนบอกหลายครั้งแต่ว่าเขาไม่ได้ยินเพราะว่าเราอยู่ในรถไงลูก เสียงมันก็เลยแบบว่าอาจจะก้องอยู่ในรถเขาก็เลยไม่ได้ยินเนาะ โอเคนี่ตอนนี้ก็มีคนบอกเขาแล้ว <laughs> ไป
โอ้เกือบไม่รอดละถ้ายิ่งโค้งกว่านี้ยิ่งสลับ
ใช่ อ๋อกลัวรถแฉลบใช่ไหมรถแฉลบก็คือกลัวรถล้มนั่นเองนะทุกคน นี่
นี่คือแต่